ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ใจดี สาม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเป็นตัวบล็อกไร้สาย สิบแปด โวลต์ของ MAKITA ครับ เป็นรุ่น DTW หนึ่งเก้าศูนย์ SF หนึ่ง J ครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นชุดคู่มือให้ครับผม พร้อมกับตัวเครื่อง ตัวนี้นะครับจะเป็นบล็อกไร้สายขนาด สี่ หุนนะครับ มาพร้อมกับแบต สิบแปด โวลต์ MAKITA สอง สาม แอมป์ครับผม แล้วก็จะมีเป็นชุดแท่นชาร์จให้ครับผมสำหรับชาร์จแบต MAKITA สิบแปด โวลต์ครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาพบกับช่างเทคนิคจากทาง MAKITA ครับผมจะมาอธิบายสมรรถนะตัวเครื่องให้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมช่างเทคนิคของทาง MAKITA นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวขันบล็อกไร้สายนะครับผมรุ่น DTW หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้จะใช้พลังงาน สิบแปด โวลต์นะครับผมส่วนสมรรถนะของตัวเครื่องนะครับผมแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมในส่วนของหัวจับก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผมขนาด หนึ่งทับสอง หรือว่า สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผมอัตราการกระแทกนะครับผมจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามพัน รอบต่อนาทีนะครับผม ในส่วนสวิตช์นะครับผมก็จะเป็นสวิตช์แบบไกปืนนะครับผมสามารถปรับได้ หลาย speed นะครับผมขึ้นอยู่กับแรงกดนะครับผม ครับผม ขนาดของหัวยึดนะครับผมก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผม ขนาดก็จะอยู่ที่ หนึ่งทับสอง นะครับผมหรือว่า สิบสองจุดเจ็ด มิลนั่นเองนะครับผม ครับตัวเครื่องสามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับผม ครับผม ในส่วน สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์แบบไกปืนนะครับผมสามารถปรับได้หลาย speed นะครับผมขึ้นอยู่กับแรงกดนะครับ ครับผม ครับผมในส่วนของ แบตเตอรี่ของ MAKITA นะครับผมสามารถ เช็ค ว่าแบตเตอรี่เหลือพลังงานเท่าไหร่นะครับผมได้ก็จะมีในส่วนของเกจที่บอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับผมว่าเหลือประมาณเท่าไหร่ โดยเรากดที่ ปุ่มตรงนี้นะครับผมก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับผม ครับผมก็จะมีด้วยกันสี่ สี่ สี่แถบด้วยกันนะครับผม ก็ ถ้าแบตเตอรี่เหลือประมาณสอง สองแถบนะครับผมก็ควรที่จะชาร์จได้แล้วเพื่อ ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมคุณภาพนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับผมยังเป็น มอเตอร์ชนิดที่ใช้แปรงถ่านอยู่นะครับผม